ตัวนี้ก็จะเป็นเตาไม่ใช้แก๊สรุ่นพิเศษนะครับ ที่ลูกค้าได้สั่งทำมานะครับผมฐานตั้งหม้อนะครับก็ขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับผมหรือประมาณ สี่สิบสาม เซนนะครับ แล้วก็ความสูงนะครับอยู่ที่ สิบหก นิ้วนะครับผมก็ประมาณ สี่สิบ เซนนะครับ ความยาวของตัวเตานะครับ ก็อยู่ที่ เก้าสิบห้า เซนติเมตรนะครับ ส่วนกระบอกน้ำมันนะครับ ตัวนี้ก็ล็อกตายเลยนะครับ เพราะว่าลูกค้าบอกอยากได้ที่ไม่ต้องยกเข้ายกออกนะครับ ก็ล็อกตายตัวแบบนี้นะครับผม ขนาดหน้าเตา แปด นิ้วนะครับผมฝักบัวในเตาขนาด สี่ นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็ใช้เหล็กหนาทำทั้งหมดเลยครับ เหล็กที่ใช้ทำตัวนี้นะครับ ก็เป็นเหล็กนิ้วครึ่งนะครับ หนา สาม มิลนะครับ ตัวนี้ก็มีน้ำหนักอยู่ที่ ยี่สิบ กิโลกรัมนะครับ หนักนะครับ ส่วนท่อน้ำมันนะครับ ก็ลาดเอียงมาอยู่ตรงจุดนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะมาเทสทำการจุดไฟก่อนส่งลูกค้านะครับ ลูกค้าขอมานะครับว่าเทสให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการจุดด้วยน้ำมันพืชเก่านะครับ เดี๋ยวจะไม่ใส่ไปในกระบอกน้ำมันนะครับ เดี๋ยวจะใส่ไปในเตาโดยตรงเลยนะครับ ผมก็ใส่น้ำมันลงไปครับอ่า นี่นะครับ ก็จะใส่น้ำมันพืชลงไปให้ทั่วบริเวณตัวเตาแบบนี้นะครับผม จากนั้นนะครับก็ใส่กระดาษทิชชู่ลงไปครับ ทิชชู่ตัวนี้นะครับ ผมได้ชุบน้ำมันแก๊สโซฮอล์มานะครับ จะทำให้ติดไฟได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ใส่ไปให้รอบๆบริเวณเตาแบบนี้นะครับ ใส่เป็นจุดๆหย่อมๆแบบนี้นะครับผม ก็ทำการจุดเตาครับ แล้วก็ทำการเปิดพัดลมได้เลยนะครับ หลังจากที่ไฟลุกในระบบดีๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถนำตะแกรงวางหม้อนะครับ มาวางได้เลยนะครับ หรือว่าจะนำหม้อหรือกระทะมาวางไปเลยก็ได้นะครับ นี่นะครับ ไฟที่เผาไหม้สมบูรณ์นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับ ก็จะมีไฟสีฟ้าสีม่วงออกมานะครับ ก็เป็นลักษณะไฟที่เผาไหม้สมบูรณ์ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะทำการทดลองต้มน้ำให้รับชมนะครับ ก็นำกระทะมาวางนะครับ แล้วมาดูเปลวไฟด้านล่างนะครับ นี่นะครับ ลักษณะเปลวไฟด้านล่างนะครับ ก็จะเผาไหม้สมบูรณ์มากขึ้นนะครับ หลังจากที่เรานำกระทะหรือหม้อมาวางนะครับ เพราะอากาศเข้าไปน้อยลงนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ใส่ กาดกันลมนะครับ ถ้าเกิดว่าใส่กาดกันลมไปแล้วนะครับ ก็จะเผาไหม้ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็เทสก่อนส่งให้ลูกค้านะครับ ยังไม่ใส่นะครับผม นี่นะครับ ก็ไฟ สวยงามเลยนะครับ อันนี้ก็จุดกลางวันนะครับ ถ้าเกิดว่าดูเปลวไฟตอนช่วงกลางคืนนะครับ จะสวยกว่านี้มากนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะนำตะแกรงวางหม้อออกนะครับ ผมก็สามารถ วางกระทะนะครับ หรือว่าวางหม้อได้นะครับ นี่ครับ ก็วางลงไปได้ แบบสบายๆเลยนะครับ เพราะว่าฐานตัวนี้ก็ออกแบบมาให้รับได้ทั้งหม้อและกระทะนะครับผม นี่นะครับ เราจุดไฟเพียงแค่แป๊บเดียวนะครับ น้ำก็เดือดแล้วนะครับ ผมใช้เวลาไม่มาก จะช่วยให้เราประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดแก๊สไปได้เยอะเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจที่จะสั่งทำเตาไม่ใช้แก๊สแบบนี้นะครับ ก็สามารถสั่งทำได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ จุดจนไฟดับไปเรียบร้อยนะครับ ก็จะปล่อยให้ไฟดับไปเลยนะครับ น้ำมันที่อยู่ในเตานะครับ เราเผาไหม้ให้หมดไปเลยนะครับ หลังจากที่ไฟดับแล้วนะครับ เราก็สามารถทำความสะอาดเตา ได้แบบง่ายๆนะครับ โดยใช้เกียงทำความสะอาดนะครับ มาทำความสะอาด ครั้งต่อไปเราจุดไฟนะครับ ก็จะจุดไฟติดได้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำความสะอาดเตา ทุกครั้งนะครับผม นี่นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ สามารถสั่งจองทำเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ